สวัสดีครับเช้าวันที่ 7 มิถุนายน 2568 เป็นน้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างจะเอื่อยๆชิวๆนะครับ งัวเขาหลายอยู่นะครับเวียดนามกันหลายนะครับ ในห่างภาคกลางกันหลายนะครับ ในทุนนะครับ กลุ่มทุนภาคกลางกันหลายอยู่นะครับ เห็นอยู่นะครับสุพรรณบุรีเข้านะครับมื้อนี้นะครับกลุ่มทุนสุพรรณบุรีเข้าอยู่นะครับ ยางเลาะเบิ่งกันนะ ทางใดมีนะครับ รอยเลี้ยงบ่ค่อยเห็นนะครับ รอยเลี้ยงบ่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากเป็นรอยเนื้อเมิด รอยเนื้อรอยเนื้อนะครับ เมื่อวานมีฝนตกนะครับเมื่อเช้ากับฝนฟ้าครึมๆอยู่นะครับ เมื่อเช้ากับฟ้าครึมๆอยู่นะครับแต่แอดมินก็เอาร่มมาอยู่เอาเตรียม เอาร่มมากับ อ้วนใหญ่ๆขายแล้วตอนนี้ โอ้ยอ้วนใหญ่ๆนะ โอ้ ใหญ่ๆ
มั่วขึ้นไปไปพุ่น ไปลงสื่อก่อน
140บวกอ้วนๆได้ขายแล้วไปไหนนะครับ
24
24พี่น้องครับ นะครับป๋าเป็นว่าซื้อไป24ว่าห้านะว่าสาวหัวรุ่น24สันนะ12,000สันนะ L 35นะครับ12,000 L 36นะครับ สาวน้อย ไปกันนะ ไป นะครับ ไปใส่ นะครับ มันมีงัวไทยอยู่เด้
ว่าไงกำนันเสียไปใส่
งัวไทย โอ้แต่ว่าหันนี่มีสะดือแต่ลูกคือมีสะดือนะ โอ้ผิดตำรา <laughs> มันผิดตำรานะของแท้ต้องมีสะดือนะแม่ก็มีสะดืออยู่จังหน่อยนะ มีบือมีเรื่องนิดนึงนะครับ <laughs> แม่ลูกเจ้าบาทครับ
แม่ลูกกันพ่อเปิดไว้14กับ700
14,700เป็นครับ14,700นะครับเอา ครับ
ตัวเมีย
ไทยแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ครับ สูงประมาณ120 115บวก120นะครับ ครับ นะ แม่ออกสีมุมๆนิดหน่อยนะครับตัวดีได้พุ่นนะ ลูกก็เป็นตาสั่งครับสาวน้อยเจ้าบาทครับสาวน้อย
ตัวนี้ขายแล้วล่ะ
โอ้ขายแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
365
365
6214
6214สนใจโทรมาสอบถามกับงัวนะครับพ่อแหวงงัวอยู่เมื่อวดีนะครับ อยู่ทงอยู่โซนทางนั้นนะครับสนใจอยากได้นะครับ ขากลับเพิ่นกับพานอยู่โพ้นท่องนะครับ ครับทอดูรี่พ้นท่องเพิ่นก็ผ่านหมดแล้ว <laughs> เขาพุ่นแล้วนะครับเมื่อวดีผู้ใดอยู่โซนกุชินาไร่ก็สนใจกับมันนี่ครับงัวไทยงัวไทยนะครับ ครับงัวไทยเอา ครับโดนๆสิพ่องัวไทย ป้าดงัวงามหมดนะ เวียดนามซื้องัวแอล
8,000คันพูนว่าน้ำดีครับคันว่า10,000บ่ว่า
8,000
อันไปฟังก็ความเบาหน่อยละ
เอา สาวหน่อย
แม่น
นะครับ
12,000ครับนี่
12,000เปิดมา12,000นะครับ
แต่กี้มัน3-4 หมื่นเนาะทำนี่แดงเข้มเพียง
12,000นะครับเปิดราคาเปิด อ่ะมีมาให้นะต่อกันอยู่นะครับ135บวก140นั่นนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087
238
238
1332
1332นะสนใจโทรมาสอบถามกันนะ สาวน้อยนะครับ นะครับอยู่นะครับเมืองสวงส่งฟรีสันขากลับทางบ้านมันนะ
ถ้ามันเจ้ามาท่วมข่อยมันเจ้าได้ บอกก็มาถามข่อย
มีคนมาให้8,000สันนะ เปิดมา12,000นะครับ ราคาเปิด12,000นะครับ เรา เมื่อขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยก็บ่แม่นนะครับขวัญกระจับดีนะครับ
ใส่ง่าย
ขวัญกระจับดีอยู่นะครับ ครับเครื่องดำๆนะครับนมซีนมสวยพร้อมนะครับ ติดหูกระทบหน่อยนึงนะครับ หัวใหญ่ โอ้สิได้ไปเที่ยวเวียดนามอยู่วันนี้ สิได้ไปเที่ยวเวียดนามอยู่วันนี้ <laughs> ค่าจักบาทนะครับเนี่ย
40,000ครับห้องครับยาครับต่อรองได้
ราคาเปิด 40,000 อยาก 40,000โอ้ ตื่นสนามตื่นสนาม ตื่นกล้องตื่นกล้อง <laughs> ใหญ่ยาว 150
ใหญ่ๆโตๆยาวๆครับ
ครับเปิด
ใหญ่ที่สุดในตลาดเมืองเวียดมื้อนี้ละ
<laughs> ตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่บ่เป็นเงินเป็นทอง
ผู้ขายกับผู้ใหญ่น้ำงัวก็เลยตัวใหญ่น้ำ
<laughs> ห่างเวียดก็ต้องต่ออยู่นะครับโอ้ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ฮะ
มีเบอร์โทรป่ะครับ
มีอยู่ครับผม
เบอร์ยังนะครับ
096
096
83
83
45
45
014ครับผม
014สนใจโทรมาสอบถามดูเอาเปิด 40,000นะครับ
โอ้เต้
นะครับตาดำนะครับสูง150บวกอยู่แล้วนะครับ นะครับพุ่งใหญ่ๆหนาจะม่านอยู่ดอกนะครับ พุ่งมันใหญ่นะครับ
เอา4,000ที่ซื้อนั่นไป
นะ 14,000
โอ้ยไอ้ทิศ
เป็นไง
เอา4,000ละไอ้ไป บ่มัน บ่ได้อีหยังไงไอ้
<laughs> สาวหน่อย
มันได้เงินเก่าขึ้นอยู่แต่มันออกดอกให้ออกดอกให้ได้ลูกพี่เฮ้
นะครับ ว่าขาดทุนก็ได้ทุนนะครับ
บ่ได้ว่ากัน
สาวน้อยสูง135บวก140นี่มัน ครับมี104มีละนะครับ135บวก
4,000ละไป สุดเลยเจ้าบาทเอาเจ้าว่าพวกเขา เขาซื้อมาได้แต่เราก็เบียร์กันละซื้อเลย
แดงดีนะครับนมซีนะครับ โอ้ ครับเพิ่นสิเอา14นะครับ หนึ่ง 13,200นะครับ 13,200 13,200นะครับ <laughs> นะมันใกล้สิได้กันแล้วนะครับ ขาดกันนี้จักหน่อยนะครับ เวียดนามกำลัง
ไปเอา7,000
เด็กหน่อยสูง120เปิดมาตึงอยู่7,000นะ เป็นตะได้กันมา แดงนับสาวน้อยครับ 13,200ได้บ่ได้นะครับ เอาบินให้บวกให้แล้วนะครับบวกแล้ว
กูบอกว่ากูเฉียกูไปขายจังไหน
บวก
แปดปีมันถึงขึ้นหมด
บวกให้เยอะนะครับบวกให้เยอะนะครับ เมื่อนี้คนสื่อบ่ค่อยหลายนะครับ นะ19,000
ส่วนบ่ขายบ่ถึง20,000ขาย19
อ่ะ19,000นะ โอ้โหคุณนะ ถ่าย140 19,000ซะ อ้วนๆใหญ่ๆ <laughs> โอ้ยนะครับ ครับ ได้กันบ่เนี่ย ครับบ่ทันได้กันอยู่นะครับบ่ทันได้ครับแต่ว่าสิดันเอานะครับขาด จนย่อนเนี่ยมองได้ก็สิ 13,500เนี่ยแล้วทรงนะครับ แต่ว่าก็ได้ดีด้วยตึงแสดงว่าซื้อ ยังดันกันอยู่นะครับ ดันกันอยู่นะครับ นั่นมองนั่นว่าแล้วนะครับ เพิ่นแง้มมาแล้วนะเพิ่นว่าสิเอา500ซั่นนะครับ 13,500นะครับโอ้สาวนะครับ140นะครับ เป็นได้ใดกันวะ ครับ ใจมองได้สิ นะมองคือสิเอาก็สิซ้ำนั่นละ มื้อนี้ก็ราคาถูกนะครับ โดยรวมแล้วงัวก็ราคาถูกอยู่นะครับ ครับ ราคาถูกนะครับนะครับ มันขาดกันอยู่100แล้วนะครับขาดกัน100แล้วนะ ขึ้นมาให้ เอาบ่เอานะ